สวัสดีค่ะ มาทำงานวันแรกหลังจากที่หยุดไป 10 วันนะคะทุกคนมาพร้อมกับเหตุการณ์ระทึกเลย เพราะว่าอยู่ๆนะคะหิมะก็ตกหนักในสวีเดน แล้วก็วันนี้นะคะมีการแจ้งเตือนว่าจะตกหนักในเขตนอร์เวย์ค่ะ วันนี้วันมากับกระเป๋าเสื้อผ้า ใบใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนล้อรถจากหน้าหนาวเป็นล้อปกติแล้วค่ะ ที่มันไม่มีหมุดอยู่ที่ล้อ เราจะไม่สามารถใช้รถได้ในขณะที่มีหิมะตกหนักนะคะ แล้วก็ถนนมันจะลื่นมากเลยค่ะ เราก็ยังไม่แน่ใจค่ะว่าหิมะจะตกหนักแค่ไหน แต่ว่าถ้าหิมะตกหนักนั่นแสดงว่ารถของเราจะวิ่งไม่ได้ ทางที่ดีที่สุดวันเอาเสื้อผ้ามาพร้อมค่ะ ถ้าหิมะตกหนักคืนนี้เราต้องนอนที่โรงแรมนะคะ 2-3 วันเลยค่ะ เพราะว่าล้อรถของเราไม่สามารถวิ่งได้ค่ะทุกคนลุ้นระทึกมาก สรุปว่าหิมะมาก่อนเวลาด้วยค่ะ เมื่อเช้าตอนที่เราเช็คสภาพอากาศในมือถือนะคะ เขาบอกว่าหิมะจะตกสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามวันเอากระเป๋าเตรียมมานอนด้วยนะคะ ส่วนหัวหน้าคือวันทำงานโรงแรม เขาจะมีห้องให้พนักงานอยู่แล้วค่ะ หัวหน้าก็บอกว่านอนได้เลยเธอแต่ว่าเขาใจดีกว่านั้นก็คือเขาถามว่าถ้าพรุ่งนี้วันอยากจะหยุดก็หยุดได้ วันเลยเลือกที่จะหยุดดีกว่าค่ะ เพราะว่ารถเรา ล้อมันเป็นล้อหน้าร้อนทุกคน มันเป็นล้อปกติ แล้วเพื่อนที่เขาขับรถนะเขาจะพูดถึงเรื่องน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ว่ามันขับบนถนนแบบนี้ไม่ได้ วันเลยเลือกที่จะกลับบ้านเร็ว แล้วพรุ่งนี้หยุดกลับบ้านกันค่ะ เรามาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะทุกคน ใจหายตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันค่ะ ดีที่มาถึงบ้านแล้วนะคะ และหิมะก็เริ่มตกหนักค่ะ